สวัสดีครับยังคงพบกันอีกเช่นเคยกับผมคมสื่อชายขอบชายแดนใต้กับเวลาข่าว เริ่มกันที่ข่าวแรก ชาวเบตงเริ่มสืบสานอัตลักษณ์จัดแสดงสุดยอดแฟชั่นโชว์ผ้าไทยใส่สนุกน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อช่วงค่ำของ วันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา อำเภอเบตงจังหวัดยะลาจัดแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าไทยผ้าไทยใส่สนุกน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสจะทรงเจริญพระชนมายุครบ เจ็ดพรรษาและ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเจริญพระชนมายุครบสามรอบ สามสิบหก พรรษา ภายใต้งานวัฒนธรรมและของดีอำเภอเบตงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณลานเวทีวัฒนธรรมเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตงจังหวัดยะลา โดยมีพลเรือตรีโดยมีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์การบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบต.เป็นประธานพิธีเปิดพร้อมด้วยนายเอกยังภัย ณ สงขลานายอำเภอเบตง ผู้ช่วยเลขาธิการสบต.นางมุกดายังภัย ณ สงขลานายกกิ่งกาชาดอำเภอเบตง หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานตลอดจนนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก นายเอกยังภัย ณ สงขลานายอำเภอเบตงกล่าวว่าจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ได้ทรงดำริว่า ขาดทุนของพระองค์ คือกำไรของชาติ พระองค์ได้ทรงชุบชีวิตผ้าไทยขึ้นมาทรงพัฒนาส่งเสริมเรื่องผ้าไทย โดยได้ก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเพื่อประชาชนได้มีความรู้ประกอบสัมมาชีพและรักษาศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้ยั่งยืนและเป็นประโยชน์แก่ประเทศ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีราชกัญญา มีพระทัยตั้งมั่นในการศึกษาและต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์และพัฒนาผ้าไทย จึงทรงพระดำริโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อสร้างรายได้ให้กลับเข้าสู่ชุมชนในวงจรเศรษฐกิจเชิงมหภาค อีกทั้งยังได้ทรงออกแบบผ้าลายพระราชทานผ้ามัดหมี่ลายของเจ้าฟ้า สิริวัณณวรีและผ้าลายดอกรักราชกัญญา พัฒนาลวดลายและผลิตภัณฑ์ผ้าไทยให้มีความร่วมสมัยสอดคล้องกับวิถีชีวิตยุคใหม่ได้อย่างภาคภูมิ ด้านพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสปต.ชื่นชมชาวเบตงที่ได้ร่วม แรงใจจัดงานแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าไทยผ้าถิ่นและขอเน้นย้ำให้ทุกคนทุกภาคส่วนแสดงความจงรักภักดีและร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานอนุรักษ์ผ้าไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทย ทั้งนี้ภายในงานนายอำเภอเบตงได้นำหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานตลอดจนประชาชนในพื้นที่กว่า เจ็ดสิบ คน ร่วมเดินแฟชั่นโชว์ผ้าไทยผ้าพื้นถิ่น ที่มีลวดลาย และอัตลักษณ์ ที่สวยงามเช่นผ้าลายขอผ้าดอกรักราชกัญญาผ้าปาเต๊ะผ้าปาเต๊ะร่วมสมัย เอกลักษณ์ผ้าไทยสู่สากลผ้าบาติกวาดมือ ผ้าทอมัดหมี่ลพบุรี ผ้าลายขอพระราชทานผ้ามัดหมี่สีน้ำเงิน ผ้าไทยรัตนโกสินทร์ผ้าพื้นถิ่นมาลายู ตลอดจนการแสดงโชว์จากโรงเรียนในพื้นที่ด้วย อย่างไรก็ตามงานวัฒนธรรมและของดีอำเภอเบตงประจำปี สองพันห้าร้อยหก มีกำหนดจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนจนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ รวม สิบ วัน สิบ คืน ซึ่งภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าและอาหารของดีเมืองเบตงและรุ่นรับของรางวัลจากร้านนาวากาชาดทุกค่ำคืน อาทิ รถจักรยานยนต์ แหวนทองคำ เครื่องใช้ไฟฟ้าและรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์เมืองเบตงภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมต้นแบบและคืนความสุขแก่ประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งนักท่องเที่ยว และ กระชับความสัมพันธ์อันดีของประชาชนทั้งสองประเทศต่อไป กองปราบจู่โจมจับห้าแก๊งโหดทวงหนี้ยาอุ้มไปซ้อมแถมขู่ตัดหัว กองปราบจู่โจมจับห้าแก๊งโหดทวงหนี้อุ้มไปซ้อมแถมขู่ตัดหู วานนี้ไทยรัฐออนไลน์เปิดเผย จากกรณีผู้การกองปราบลุยเองยกทีมหนุมานล่องใต้ค้นแปดจุดยะลานราธิวาสล่าแก๊งเรียกค่าไถ่รับจ้างเจ้าแม่ยานรกขอนแก่นทวงหนี้โหดห้าแสนบาท สุดเยี่ยมขู่กรรไกรตัดหูซ้อมเหยื่อปางตาย ญาติเหยื่อต้องหาเงินจ่ายสี่แสนบาทถึงปล่อยตัวแต่ไม่หยุดตามข่มขู่ ทวงทวงที่เหลืออีกหนึ่งแสน เหยื่อกลัวเข้าแจ้งความตำรวจท้องที่คดีไม่คืบเลยพึ่งกองปราบตามจับได้ยกแก๊งห้าคนรวมทั้งผู้ว่าจ้างที่ขอนแก่นด้วย กองปราบยังเป็นที่พึ่งสุดท้ายที่หมายพึ่งได้เสมอ เมื่อเวลาหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมา พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ ผู้บัญชาการกองปราบพันตำรวจเอกพัฒนาศักดิ์ บุปผาสุวรรณรองผู้บัญชาการกองปราบพันตำรวจเอกพงษ์มนพชูแก้วผู้กำกับหก บัญชาการกองปราบพันตำรวจเอกภัทรพล ปัดมวงศ์ผู้กำกับ สืบสวนสอบสวนนครบาลบกปนำชุดปฏิบัติการกองกับหกบกป เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษอนุมานกองปราบตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสรวมแปดสิบนายเปิดปฏิบัติการขอนแก่นนราล่าปิดบัญชีแก๊งฆ่าไถ่โหดตรวจค้นเป้าหมายแปดจุดแบ่งเป็นพื้นที่จังหวัดยะลาสามจุดนราธิวาสสี่จุดและจังหวัดขอนแก่นหนึ่งจุดกวาดล้างจับกุมกระบวนการอุ้มเรียกค่าไถ่ ทวงเงินยาเสพติด พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ ผู้บัญชาการกองปราบเผยว่าเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านเมื่อปีหกห้ามีกลุ่มชายฉกรรจ์พร้อมอาวุธบุกเข้าไปอุ้มตัวนายเต๋านามสมมุติผู้เสียหายจากบ้านในพื้นที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสพาไปกักขังไว้ที่ห้องพักแห่งหนึ่งและใช้กำลังทำร้ายร่างกายซ้อมทรมานจนเหยื่อบาดเจ็บสาหัส กระดูกซี่โครงหักจากนั้นโทรศัพท์ติดต่อหาญาติ พี่น้องเหยื่อให้นำเงินสด ห้าแสน บาทนำมาให้เพื่อแลกกับการปล่อยตัวหากไม่ทำตามจะเอาด้วยกรรไกรตัดหูเพื่อให้ขาด หรือทรมานจนเสียชีวิตญาติต่อรองจ่ายให้ก่อน สามแสน บาทส่วนที่เหลือจะทยอยหามาให้กลุ่มคนร้ายตกลงนัดหมายให้นำเงินมาส่งมอบให้ก่อน สามแสน เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาผู้บัญชาการกองปราบกล่าวต่ออีกว่าหลังจากนายเต๋าได้รับการปล่อยตัวกลุ่มคนร้ายยังโทรศัพท์มาข่มขู่อย่างต่อเนื่องเพื่อตวมเพื่อตามทวงเงินส่วนที่เหลืออีก สองแสน บาท ด้วยความหวาดกลัวผู้เสียหายเร่งหาเงินมาให้ก่อน หนึ่งแสน บาท เพื่อให้สถานการณ์เบาลงแต่กลุ่มคนร้ายยังคงพยายามข่มขู่ ทวงส่วนที่เหลืออีก หนึ่งแสน ผู้เสียหายตัดสินใจแจ้งความไปที่สภ.ระแงะจังหวัดนราธิวาส แต่เมื่อเห็นว่าคดีไม่คืบเกรงจะไม่ปลอดภัยนำเรื่องเข้าร้องความช่วยเหลือกับกองปราบ พันตำรวจเอกพงษ์ประนพชูแก้วผู้กำกับหก กองบัญชาการกองปราบกล่าวว่าหลังรับแจ้งเรื่องเจ้าหน้าที่ได้จัดกำลังลงพื้นที่สืบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงทราบว่า มูลเหตุมาจากการที่ผู้เสียหายติดค้างเงินค่ายาเสพติดของนางสาวกันวรา ช่างเรืองกุลเจ้าแม่ยาเสพติดรายใหญ่ขอนแก่นเป็นคนคอยเชื่อมต่อกระบวนการยาเสพติดภาคอีสานกับภาคใต้กว่าสิบล้านบาท นางสาวกันวราว่าจ้างแก๊งรับจ้างอุ้มทวงหนี้ประกอบด้วยนายอับดุลรอนิงสาและอายุ สามสิบเก้า ปีหัวหน้าแก๊ง นายแอนดีมามะอายุ สามสิบสาม ปีรองหัวหน้าแก๊งนางสาวอามิเนาะวงกลาอายุ สามสิบสอง ปีคนประสานงานและรับเงิน นายทิติวิทย์ กันปวีคนโทรศัพท์ทวงเงินส่วนใหญ่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ทหารพราน อาสาสมัครและอดีตสมาชิกกลุ่มผู้ก่อความไม่ความรุนแรงในพื้นที่มาก่อเหตุ เร่งรวบรวมพยานหลักฐานจนนำมาสู่การออกหมายจับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องห้าราย ในความผิดฐานร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ โดยใช้วิธีทรมานทารุณโหดร้าย จนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำนั้นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจและร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้าย จุดแรกเข้าตรวจค้นที่บ้านเลขที่ เก้าเก้าสองทับห้าเก้า ถนนประชาวิวัฒน์ อำเภอสวยกลกจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นบ้านพักของนายแอนดีตามหมายจับศาลอาญา บ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านชั้นเดียวเจ้าหน้าที่กระจายกำลังปิดล้อมตรึงพื้นที่รอบตัวบ้าน ส่วนนายแอนดีนอนหลับอยู่ในตัวบ้าน เจ้าหน้าที่เรียกให้ออกมาให้จับกุมปฏิบัติการดังกล่าวเจ้าหน้าที่ยังจับกุมนายอับดุลรอนิงสาและ อายุ สามสิบเก้า ปีหัวหน้าแก๊งในบ้านพักในพื้นที่จังหวัดยะลาพร้อมจับกุมนางสาวกันวราผู้จ้างวานได้ในจังหวัดขอนแก่นและจับกุมนายทิติวิทย์ได้ที่จังหวัดยโสธร ส่วนนางสาวอามิเนาะจับกุมได้ที่พื้นที่จังหวัดนราธิวาส ยึดปืนตามจุดต่างๆได้สามกระบอกกระสุนปืนขนาดต่างๆจำนวนมากโทรศัพท์มือถือแปดเครื่อง สอบสวนทั้งห้ารายส่วนใหญ่ให้การรับสารภาพมีบางส่วนที่ยังปากแข็งให้การปฏิเสธ นำตัวส่งกองกับหก บัญชาการกองปราบปรามดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ชาวบ้านสุดทนส่งคลิปให้เจ้าหน้าที่เย้ยเผยสุดเพี้ยนเย้ยกฎหมาย ปิดถนนชาวบ้านเดือดร้อน วัยรุ่นวัยแก่ เบิ้ลเผาบดยางรถยนต์ทำลายมลภาวะหัวเราะสนุกสนานถามตำรวจไปไหนเหตุเกิดที่พื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส ฝากเจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการด่วนเส้นทางทางไปยีราแป บุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสามสวมเสื้อสีขาวร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลกภายใต้กรอบแนวคิดรวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติดวานนี้ ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสามอำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายสิทธิพรผมงาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสามนำผู้บริหารและบุคลากรสวปยะลาเขตสามร่วมสวมเสื้อสีขาวร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลกรวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด โดยได้มีการอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมกล่าวคำปฏิญาณตนและประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน จากนั้นบุคลากรสวปยะลาเขตสามได้เดินรณรงค์แจกแผ่นพับโบรชัวร์ต่อต้านยาเสพติดให้พี่น้องประชาชนที่ขับรถผ่านไปมาหน้าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสามเพื่อแสดงออกถึงการมีส่วนร่วมในการรณรงค์เพื่อการป้องกันยาเสพติดภายใต้กรอบแนวคิดรวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด และร่วมกันดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเข้มแข็งปลุกกระแสรณรงค์สร้างการรับรู้ในการต่อต้านยาเสพติดผ่านสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดีย นายสิทธิพรผมงามผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสามกล่าวว่า นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียนได้ให้ความสำคัญกับนักเรียนนักศึกษาเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นกลุ่มเป้าหมายเสี่ยงสูงและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศจึงได้วางรากฐานการสร้างภูมิคุ้มกันในทุกช่วงวัย ด้วยกระบวนการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาทุกระทุกระดับให้มีความรู้เท่าทันกับปัญหายาเสพติดควบคู่การพัฒนาทักษะชีวิตและกิจกรรมทางเลือกเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันนักเรียนนักศึกษาไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดในทุกกรณีทั้งการเสพและการค้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสามมีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะเห็นนักเรียนนักศึกษาทุกคนเติบโตเป็นคนดีมีความปลอดภัยสามารถดำรงชีวิตอย่างเป็นสุขมีทัศนะ ทักษะชีวิตที่ดีไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดสารเสพติดหรือสิ่งมอมเมาทุกชนิด จึงขอให้ผู้บริหารหน่วยงานสถานศึกษาเจ้าหน้าที่ครูอาจารย์ทุกท่านตลอดจนนักเรียนนักศึกษาทุกคน ได้ร่วมกันดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเข้มแข็งดำเนินการดูแลช่วยเหลือและให้โอกาสเพื่อนหรือผู้ใกล้ชิดที่หลงผิดพร้อมทั้งช่วยสอดส่องเฝ้าระวังไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาเผยแพร่ระบาด ในสถานศึกษาและชุมชนและครอบครัวของทุกคนได้ กองร้อยอสเบตงคุมเข้มปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ ภายใต้การดำเนินการของนายเอกเชียงไพณสงขลานายอำเภอเบตง มอบหมายให้ผู้ช่วยผบ.ร้อยหัวหน้าชุดคุ้มครองตำบลสั่งการและประสานการบริการให้สมาชิกอสประจำกองร้อยและชุดชคตหรือชุดคุ้มครองตำบลทั้งสี่ตำบล ปฏิบัติภารกิจตามข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชาตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปโดยออกลาดตระเวนเส้นทางตามจุดเสี่ยงต่างๆเพื่อกดดันและจำกัดเสรีการปฏิบัติของฝ่ายตรงข้าม ตั้งจุดตรวจจุดสกัดหน้าฐานปฏิบัติการและจุดตรวจไม่ประจำที่ จัดกำลังรักษาความปลอดภัยตลาดนัดสถานที่ราชการในพื้นที่รับผิดชอบ ซ้อมแผนเผชิญเหตุเพื่อให้มีความคุ้นชินต่อสถานการณ์ ตรวจสอบการอยู่เวรยามตลอดจนการตรวจความพร้อมในการวิทยุการสื่อสารเน้นย้ำการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ออกลาดตระเวนจรยุทธ์พิสูจน์รอบฐานและพื้นที่เป้าหมายผลการปฏิบัติที่ผ่านมาเหตุการณ์ปกติ ผู้ช่วยเลขาธิการสบตร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระกุศลงานฉลองพระชนมายุแปดรอบสมเด็จพระอริยวงศาตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปริยายก วานนี้ ที่วัดพุทธภูมิพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายแพทย์สมหมายบุญเกี้ยงผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบต ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระกุศลงานฉลองพระชนมายุแปดรอบสมเด็จพระอริยวงศาตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปรินายก ยี่สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก โดยมีนายสุพจน์รอดเรือง ณ สองคายผู้ว่าการจังหวัดยะลาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำพิธีและพระเทพวชิระนายกเจ้าคณะจังหวัดยะลาและเจ้าอาวาสวัดเวฬุวัน ประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีโดยมีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมาก สำหรับการจัดงานฉลองพระชนมายุแปดรอบสมเด็จพระอริยวงศาตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปรินายกในส่วนของจังหวัดยะลานอกจากได้จัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรแล้ว ในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ทางจังหวัดยะลายังได้จัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระรูปสมเด็จพระสังฆราชสกล มหาสังฆปรินายกพร้อมเครื่องสักการะไว้ที่บริเวณอาคารสำนักงาน นอกจากนี้ตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานต่างๆยังได้ประดับตาสัญลักษณ์ธงตาสัญลักษณ์และประดับผ้าระบายสีเหลือง ร่วมกับผ้าระบายสีขาวรวมทั้งประดับไฟบริเวณอาคารสำนักงานให้สวยงาม ทั้งนี้สมเด็จพระอริยวงศาตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก มีพระนามเดิมว่าอัมพรประสัตพงศ์ฉายาอัมพโลได้รับโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชลำดับที่ยี่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันอาทิตย์ที่สิบสองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหา สีมารามราชวรวิหาร และกรรมการมหาเถรสมาคมแม่กองงานพระธรรมทูตสมเด็จพระสังฆราช พลเรือตรีสมเกียรติ ผลประยูรเลขาธิการสวตพร้อมด้วยนายอำเภอเบตงร่วมมอบรางวัลให้แก่ประชาชนที่มาร่วมงานวัฒนธรรมของดีอำเภอเบตงครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ำวานนี้ พลเรือตรีสมเกียรติ ผลประยูรเลขาธิการสวตพร้อมด้วยนางสุนิสารามแก้วผู้ช่วยเลขาธิการสวตฝ่ายกรมประชาสัมพันธ์ นายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตงนางมุกดายังภัยณสงขลานายกกิ่งกาชาดอำเภอเบตง ร่วมมอบรางวัลให้แก่ประชาชนที่มาร่วมงานวัฒนธรรมและของดีอำเภอเบตงครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ณ ลานนาวากาชาดอำเภอเบตง พระราชทานดอกไม้ตะกร้าสิ่งของแก่สองทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก โดยหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์วานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินี วานนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสนั่นพงษ์อัปสร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสอัญเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่สิบเอกรัชพลคงมั่นและสิบโทอภิเดชผลเชื้อ เจ้าหน้าที่ทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ สี่หกศูนย์หนึ่ง กรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ที่ได้รับบาดเจ็บจากกลุ่มผู้ก่อเหตุ รุนแรงลอบวางระเบิดขณะขับและนั่งรถยนต์กระบะโดยสารเพื่อเดินทางไปติดต่อราชการที่ฐานปฏิบัติการกองบังคับการกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก เหตุเกิดริมถนนสายลือเสาะ สุวารี ช่วงบริเวณบ้านกาดกหมู่สี่ตำบลลือเสาะออกอำเภอลือเสาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลือเสาะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจพร้อมทั้งได้นำกระแสพระราชดำรัสความห่วงใยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี กล่าวให้สมสิบเอกรัชพลและสิบโทอภิเดช ยังความปลื้มปิติแก่สองเจ้าหน้าที่ทหารพรานและครอบครัว ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ นายอำเภอเบตงร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศลและถวายพระพรแด่สมเด็จพระอริยวงศาตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุแปดรอบ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตง ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศลและถวายพระพรแด่สมเด็จพระอริยวงศาตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุแปดรอบ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก โดยมีนายจรัญจันทิพย์รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตงพร้อมด้วยส่วนราชการปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่ปกครองร่วมพิธีผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ระบบซูมณห้องประชุมไกรราชที่ว่าการอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นายอำเภอเบตงร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เป็นพระกุศลและถวายพระพรแด่สมเด็จพระอริยวงศาตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก นายเอกยังภายหน้าสงขลานายอำเภอเบตงร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระกุศลแด่ พระพรแด่สมเด็จพระอริยวงศาตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อย โดยมีนายจรัญจันทิพย์รองนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยส่วนราชการ บุคลากรอำเภอเบตงขับเคลื่อนการสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนยั่งยืน นายเอกยังภายหน้าสงขลานายอำเภอเบตงมอบหมายนางสาวอนัญญากันเพ็งปลัดอำเภอพร้อมด้วยวิทยากรดำเนินการอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลง ในระดับตำบลหมู่บ้านรุ่นที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหก เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนอย่างยั่งยืน ตามนโยบายของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเพื่อสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการขับเคลื่อน โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติบำบัดทุกข์บำรุงสุขอย่างยั่งยืนโดยเนื้อหาการอบรม มีทั้งการบรรยายและการศึกษาดูงานเก้าฐานเรียนรู้ศาสตร์พระราชา สำหรับอำเภอเบตงขับเคลื่อนผ่านโครงการเบตงมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนโดยมีเกษตรกรปราชญ์ชาวบ้านกำนันผู้ใหญ่บ้าน จิตอาสาอสมและภาคีเครือข่ายอื่นในหมู่บ้านจำนวนหนึ่งร้อยคนเข้าร่วมณเรือนจำชั่วคราวทุ่งกูโคกตำบลยะลมอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงยุติธรรมเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ออกอากาศเวลา ห้านาฬิกาลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศร้อนตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าหรือฟ้าคะนองบางพื้นที่ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ส่วนชาวเรือขอให้ระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่ฝนฟ้าคะนอง โดยบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ลักษณะทางอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย พยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยสี่สิบของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยหกสิบของพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร พยากรณ์อากาศและจังหวัดภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้จังหวัดปัตตานีมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง หนึ่งร้อยสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณอำเภอหนองจิกอำเภอเมืองโคกโพและอำเภอแม่ลานยะลา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร จังหวัดยะลามีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณอำเภอกาบังยะหาบางสตาทานโตและอำเภอเบตง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดนราธิวาสมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณอำเภอรือเสาะศรีสาครจะแนะสุขิรินและอำเภอแว้ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร